คู่ไอีกแล้วยังไงคบค่ะก็ตอนนี้แน่ๆเลยก็คือเลื่อนเลื่อนไปก่อนแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าจะเลื่อนไปแบบไปยาวหรือว่าอาจจะเลื่อนไปถัดไปอีกแค่แบบนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้ตัวเองก็คือดูสถานการณ์เอาเนะะี่ยค่ะใช่แล้วเขอเดินกับใช่ไหมครับเออเดิมมาหาก็คือมันเป็นเดือนมีนา แต่ว่าเราไม่อยากไม่อยากเสี่ยงอะไรเงี้ยก็เลยค,คิดว ah. <im> ่าเลื่อนไปเลยดีกว่าแต่ว่ากําลังจะดูกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะว่าอาจจะเป็นแบบช่วงๆกลางปีไปเลยหรือว่าอีกทีไทยแบบสิ้นปีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจีิงๆมันมีแผนสำรองไหมเพราะแบบว่าอาจจะลดสกลงานไหมเพราะหลายๆคนก็เริ่มลดสกลงานแล้ว ลดไม่ได้ค่ะเพราะว่าจ่ายมาจําไปหมดแล้วใช่แบบเพราะว่าจองโรงแรมแล้วมาจําแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลดไม่ได้ค่ะไปแล้วมาจำนี่เรคือจ่ายไปทั้งหมดที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอ๋อยังไม่ร้อยค่ะแต่ว่าก็คือมาจองไปแล้วอ่ะจัดไปแล้วแล้วก็แบบเอจริงๆแล้วงานมันค่อนข้างแบบเอเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับว่าเดินหน้าไปประมาณแบบ60เกือบ70เปอร์เซ็นต์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ถอยไม่ได้แล้วที่กิจวัตรอะไรพวกสิงนะ ก็เห็นพวกเราแบบว่าลงรูปรับฝอยหลังก um ันเลยแต่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เซ็งค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็มีเวลาแบบว่าให้นั่งนั่งนอนนอนต่อใช่จริงๆส่วนของพวกออกเคนไนท์หรือว่าทีมงานที่เราจ้างไปแล้วอย่างเงี้ยเขาเข้าใจไหมเราจะต้องเสียบบางคนเขาต้องเสียบอะไรแบบเสียค่ามาจําไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณลองยังไงบ้างก็อันนี้ก็เอ่อคุยกับออกเคนไนท์แล้วแล้วก็คุยกับทางโรงแรมอะไรเงี้ยค่ะเขาเขาก็เข้าใจเขาก็บอกว่าคือ ก็ไม่เป็นไรเลื่อนไปก่อนแล้วก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไไดแบบว่าลบเราวันจากเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าถ้าสะดวกแบบอยากจะวันไหนอะไรก็เดี๋ยวค่อยบอกกันอีกทีได้เลยเลยแต่เราคิดไว <wings> ้ว่าอย่างนี้ก็ปีในปีนี้แน่นอนป่ะยังไงก็คงปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเพราะว่าก็ยังก็ยังเชื่ออ, y ang y ang อยู่ว่ามันคงไม่แย่ไปกว่านี้แล้วอยู่ได้กับเลยเลยไหมคะก็เลยก็เปลี่ยนมาจากที่ไทยแล้วใช่นะเปลี่ยนมาจากที่ไทยแล้วค่ะก็ ตอนนี้เนยก็ลอยในอากาศอยู่เหมือนกันคนที่คุยกันว่าก็ใครจะก่อนช่ย่คือของเนยมันยังไม่แน่นอนเลอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าของของแจมคือยังไงก็แน่แน่อะไรอย่างเงี้ยใช่คงไม่ดูเลิกใหม่แล้วก็คือเอาตามสะดวกของตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่สถานที่เดิมสถานที่เดิมใค่เป็นที่เดิมใช่มันมีช่วงระหว่างที่มันรออะไรย่างเงี้ย ที่มันเลื่อนไปมันมีรายการเปลี่ยนแปลงไมหมคะสำหรับการแบบเตรียมงานหรือแบบเออชุดไอเดียขึ้นมาแล้วอยากจะทำอะไรเพิ่มเ<อ>ติเมก<อ>็จริงๆจริงๆก็คือคุยรูปแบบงานทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คือตอนแรกเก่าอะช่วงเนี้ยช่วงเดือนเนี้ยเราจะแบบเริ่มแบบเชเิญแบบชเชิญผู้ใหญ่หรือทาอะไรอ,อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก<อ>็เลยยังไม่ได้แจ้งอะไรใครอะไรยังไงเลยแล้วก็ส่วนเพื่อนเอนอะไรเงี้ยที่เป็นเพื่อนเจ้าสาวเราอะไรเงี้ยค่ะก็ บางคนก็มากระซิบแล้วบอกว่าเอ่อจะท้องแล้วนะชุดใหม่แล้วก็บอกว่เออยังยังไม่ไปวัดตัวแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคโอเคเพราะว่าเรายังไม่รู้เต็มที่เลยใช่้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ใช่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบแต่ละคนก็ไปกันหมดแล้วค่ะตอนแรกตอนแรกวางไว้เท่าไหร่อะไรนะคะตอนแรกวางไว้วันที่เท่าไหร่ อ๋อตอนแรกอะก็คือวางไว้ว่าวันเป็นวันที่20มีนาก็ก็เลยนั่นแหละค่ะโอเคมากโอเคขรับคุณแจนคะรูลอิสเซอร์ค่ะ